100นะครับ
4,100 ทีมงานคู่ต่อสู้ก็ยิ้มสยามมีก็เก็บมา นี่ เอา3 ยก 5,000 พูดถึงเสียเตอร์เสียเก่งกระต่ายทองนี่ก็17 ธันวา โรงเรียนหนองแต้นะคะ17 ธันวาโรงเรียนหนองแต้ ขี้เหล็ก สำหรับกระต่ายทองเสียเตอร์เสียเก่งนะ
ครับ ก็ขอแก้ตัวหน่อยเพราะว่า ไฟที่ผ่านมา มันมีการเลื่อนนะครับฝนตกหนักครับ
ฝนตกหมดนี้นี่ไม่ฝนละหนาวละทีนี้ ไม่เป็นอุปสรรคละ17 ธันวาคมเจอกันโรงเรียนหนองแต้
เดือนสุดท้ายของปีนะครับธันวา ก็ยังมีมวยขึ้นมาหลายรายการแล้วนะครับ
เดือนท่านว่านี่เลี้ยงไว้เต็มอัดยัดคือกันอาจารย์เอ้ย
ทุกเดือนนั่นแหละครับพฤศจิกาก็เยอะธันวาก็เริ่มเยอะแล้ว
เปลี่ยนกางเกงนักมวยให้นักมวยด้วยหน่อยนะครับทีมฝั่งแดงครับ ให้มันเรียบร้อยหน่อยครับทีมงานแดง เลียน
พอท่านเป็นกระโปรงเป็นไงฟังนี่เป็นกระโปรงเลยตัว
พอมีเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน
บอกเปลี่ยนมันมาสิเปลี่ยน <laughs> อ่ะ เวลานอกสักครู่นะครับให้ ทางด้านมุมแดงได้เปลี่ยน องค์ทรงเครื่องใหม่ก่อนนะครับ สำหรับวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับก็ฝากย้ำว่าเป็นรายการที่น่าดูอย่างยิ่งนะครับ มาดูซุปเปอร์สายฟ้าอ้วนปากหนามเจอกับเพชรพยัคฆ์ลูกแม่น้ำสองสีด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีดาวรุ่งบุญยนต์ฟาร์มกับเพชรดอกจิกสิทธิ์ดอกจิก มวยหญิงแห่งยุคครับโคจรมาเจอกัน เพชรนิคมสิทธิ์บ้านพุทธกวักครับรายนี้ดาวรุ่งพุ่งแรงเลยครับ เจอกับ10 แสนสิทธิ์ดอกจิก นี่ก็ดาวโรจน์ดวงใหม่จากตระการพืชผลครับ รถบดแพทโบตันสูงนะครับนี่ก็วันนั้นก็ชนะนะครับ แล้วก็วันที่ 4 จะเจอกับเพชรริมมูลสิทธิ์น้องไอวา ซุปเปอร์ไนท์ทอเทพมนเทียนกับราชนครปออำพลนครอุบลครับ จากศึกเพชรยินดี น่าติดตามอย่างยิ่งครับ
มา ได้ส่งไม้มาแล้วมานี่ มา ฟังดู
อย่าซ้ำอย่าเติมครับมีน้ำใจให้กันนะครับ
นนทชัยอินทรีทอง
ขอบคุณเสี่ยเจด้าพิมพ์หล่อครับเสี่ยเอหนองมะนาว คุณหมอหญิงแล้วก็ท่านนายก ประมวลพิมพ์หล่อด้วยนะครับ ท่านรองอังคณาโสมเกตรินครับทีมงาน เอาตีเอาเสียงเฮตีไปเรื่อยตอนนี้ อินทรีทอง นนทชัย อินทรีทองยังอาศัยลูกขยันนะครับตีไปเรื่อยหนักเบาไม่ว่า นนทชัยล็อกเอว ล็อกเฉยๆไม่ได้ต้องตีด้วยนะครับ ยัดสายเข้าไปครับ อ้าวอ้าวอ้าวโดนเหมือนกันครับ
อุ้ยอุ้ย
สี่
ยกสองครับ นนทชัยอินทรีทอง
อย่าปีนหัก อย่าคอหักนะอินทรีนะ
จับเชือกไว้เลยดังอ่ะ จับเชือกแดงแดงแดงหมุนมา แดงแดงหมุนเยี่ยมนะ
ดื้ออยู่นะครับ
จับเชือกทีละแดงมาเนี่ย
อีกหนึ่งยกนะคะ
ท่านผู้กองวุฒิ27ก็ศึกดาวรุ่งเทศบาลจันทร์แสนชัยนัดสัญจรนะครับ ก็มาดู คู่รองก็เพชรดอนตูมสิทธิ์ออสการ์นะครับชิงแชมป์ รุ่น30กิโลกรัมกับเพชรพยัคฆ์ มวยหูหนึ่งชัยวัฒน์นะครับ แล้วก็มีรถบัสปอพรพลยิมครับกับฟ้าสังหาร เสียเตอร์ทุ่งใหญ่ด้วยนะครับนี่คือ27คู่สำคัญนะครับ ท่านผู้กองวุฒิอุบลครับส่วน 28 นะครับเพชรนิคมสิทธิ์บ้านพุทธกะกับยอดวิษณุสองามวิไลจากวังหินนะครับ
น่าติดตามน่าติดตาม
แล้วก็เพชรแสงโสมสิทธิ์ครูอินกับเพชรริมโมนสิทธิ์สอทหน่อย
น่าชม
ม้านินหมีเขมราชฟาดกับจักรสุวรรณ
โอ้
สิทธิ์วรจักรที่ชนะในวันนี้ครับ
ต้องชมต้องชม27 28 ตุลานี้ที่บ้านขามใหญ่นะคะ2 วันต่อเนื่อง เอายกสุดท้ายแล้วนะอาจารย์บอก ทำได้ทำเลย
อ้าวยังมีเวลาครับออกอาวุธครับ3 นาที3 นาที
เอาได้ลงทับสองเทื่อหมดว่าเนาะสบาย
ถ้ามวยบอกว่า5 ยกก็ตีกัน4 ยก ถ้าบอกว่า3 ยกก็ต่อยกัน2 ยก
นั่นเห็นไหม
<laughs>
ก็ได้ว่า
กระต่ายทองยิ้มเลยกระต่ายทอง
ย่างเลาะอยู่แบบว่าก็จะได้สี่ยกน่ะ
กระต่ายทองศักดิ์มงคล
เนี่ย
หรือกระต่ายทองสิทธิ์พ่อแดง
ต่อสองต่อสองมาแน่นอนเนี่ย แดงมือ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 แดง บวยดาให้แดง
ไปที่ อินทรีทองร้านโกดัง